ก็สวัสดีครับ ผมพัชรพล เตชะหรูวิจิตรนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มโรงแรมเอเชีย รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นคุณปู่ รุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณอา ส่วนผมเนี่ยก็เป็นเข้ามาใน generation ที่สาม scope งานของผมหลักๆเนี่ยก็ดูทั้งฝ่ายทางด้านการเงิน แล้วก็ในส่วนของ Operation ดูภาพรวมของในกลุ่มโรงแรมศูนย์การค้า รวมถึงทั้งโรงแรมและศูนย์การค้าทั้งต่างประเทศด้วยครับ กลุ่มโรงแรมเอเชียของเราเนี่ยก่อตั้งปีนี้เนี่ยเข้าปีที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยเริ่มจากที่แรกเนี่ยจะเป็นเอเชียกรุงเทพเป็นที่แรก เราก็ขยายต่อมาเรื่อยๆ โดยปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด เจ็ด โรงแรม หก โรงแรมเนี่ยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็อีกหนึ่งโรงแรมเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็มีการขยายธุรกิจเนี่ย เอ่อออกไปด้านศูนย์การค้า จะเป็นศูนย์การค้าเซียร์รังสิต เดอะฮับที่รังสิต แล้วก็มี Community Mall อยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับ อาจจะเรียกได้ว่าเราเนี่ยเป็น Independent Brand ที่เป็น Local Brand ของแบรนด์เอเชียเนี่ยซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยก็อยู่กับประเทศไทยเนี่ยมาประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีละ branding เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรในตลาด ธุรกิจโรงแรมสี่ดาว ผมว่าใน Generation สาม ปัจจุบันเนี่ยข้อแตกต่างเนี่ยคือคนใน Generation สองเนี่ยอาจจะเข้าถึงทางด้าน โซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยน้อยกว่าเรา ในในการคิดไอเดียใหม่ๆเนี่ยผมว่ามีความแฟนซีมากกว่าใน generation ที่สอง แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมว่าประสบการณ์ของ generation ที่สองเนี่ยยังไงก็ต้องมามาควบคุมมามาทำงานร่วมกันกับ generation ที่สามอยู่เพื่อให้มันสามารถเดินต่อไปได้ครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยถ้าเกิดในในถ้าเกิดขอเปรียบเทียบทางด้านโรงแรมเอเชียกรุงเทพนะครับ ข้อแตกต่างเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของ สถานที่ตั้ง location เนี่ยโรงแรมเนี่ยติดรถไฟฟ้าอยู่ใจกลางเมือง และส่วนของโรงแรมอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของ service ที่พนักงานของเราเนี่ย มี turnover ที่ต่ำพนักงานเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ดาวฉะนั้นเนี่ย ทางด้านบริการหรืออะไรเนี้ยของเราเนี่ยจะค่อนข้างคงที่ เนื่องจากว่าโรงแรมเอเชียเนี่ยตั้งอยู่ในสถานที่ที่เราต้องเรียกว่าน่าจะเป็นศูนย์กลางของของกรุงเทพแล้วก็มีความสะดวกสบายทางด้านรถไฟฟ้า เอ่อ occupancy rate เนี่ยค่อนข้างสูงตลอดทั้งปี สูงของผมเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเราเนี่ยรันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี แต่ว่าความแตกต่างเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของค่า average room rate หรือ เอ ดี อาร์ เนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนกันไป อาจจะเป็นตามสภาพของตลาดในแต่ละช่วงช่วงช่วงสงกรานต์ช่วงวันหยุดจีนที่ ราคาห้องพักเนี่ยก็จะขึ้นไปสูงหน่อย แต่ว่าในส่วนของ occupancy เนี่ยโรงแรมเนี่ยต้องเรียกว่ารันสูงตลอดทั้งปีครับ ตอนนี้ปี หกหก เนี่ยรายได้เนี่ยก็น่าจะกลับมาแตะ หนึ่งพัน ล้าน เอ่อแต่ว่าในส่วนของ แต่ว่าในในในส่วนของปี หกเจ็ด เนี่ยเราก็คิดว่า ปัจจัยที่เพิ่มเติมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มเติมขึ้นมาน่าจะมีการเติบโตมากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางโรงแรมเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะปรับปรุงแต่เชื่อว่าในปี หกเจ็ด เนี้ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะโต สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเป็นปัจจัยบวกเนี่ยก็น่าจะเป็นการเติบโตของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวจีนก็ยังกลับมาไม่ครบจะมีส่วนของนักท่องเที่ยวในกลุ่ม เอ อี ซี ที่มีเพิ่มเข้ามา ปัจจุบันนี้ลงกลุ่มโรงแรมเอเชียเนี้ยได้มีการปรับปรุงมีมี pipeline มีไทม์ไลน์ในการปรับปรุงในแต่ละ asset ของเราโดยปีปัจจุบันนี้เราปรับปรุงของในส่วนของโรงแรมเอเชียกรุงเทพในส่วนของล็อบบี้และก็ห้องจัดเลี้ยงในช่วงกลางปีนี้เราก็มีแผนต่อไปที่จะปรับปรุงในส่วนของห้องพักหรือ asset ถัดไปก็คือโรงแรมเอเชียพัทยาครับ ธุรกิจของโรงแรมเอเชียที่เดินอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าธุรกิจเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยกลับมาตัวตัวเลขนักท่องเที่ยวกลับมาเป็นบวกมากๆหรือว่าโรงแรมมีธุรกิจกำไรก็น่าจะเป็นผลดีต่อการปันผลที่ที่ที่เราก็จะมีแผนในการปันผลครับ สิ่งที่อยากฝากถึงนักลงทุนนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยผมก็เชื่อว่าธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่โตอย่างต่อเนื่องจากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันและจากปัจจุบันไปถึงในอนาคต เป็นหนึ่งในธุรกิจที่น่าสนใจตัวหนึ่งของนักลงทุน และกลุ่มโรงแรมเอเชียเราเนี่ยเป็นช่วงผ่านที่ระหว่างเจเนอเรชันสองมาเจเนอเรชันที่สามซึ่งในเจเนอเรชันที่สามของเราเนี่ยก็มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆในการบริหารธุรกิจอยากจะฝากถึงนักลงทุนครับว่า โรงแรมเอเชียเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ